ฉันมีปืนนะคะ เย้ บลู อูกะอูกะกะอูกะรู้จักภาษาพี่สาวผมปะอูกะอูกะอูกะกะมาดิพูดอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวพูดกลับเลยอูกะอูกะอูกะกะอูกะอูกะอ่ะบรูเบมลากะอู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 กะ เกมนี้มันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอะแล้วพี่วางไว้ทำไมตรงนี้อะคะโอ้โห อย่ามา ยุ่งกับพี่ นะ ไอ ไอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียว โอ้ยไม่โดนไม่ไม่แม่นไปฝึกวาโลมาใหม่น้อง หอคอยขึ้นได้นะ อันนี้เหรอคะเมื่อกี้เข้าไปแล้วไง สิ่งนี้คืออะไรอ่ะมันแดงๆ ขึ้นยังไงอ๋อ สู้คนหลอกเขาปะเนี่ย หลอกว่ามาเจออะไรข้างบนปะเนี่ย อ้าฮ่าเราได้ แชท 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 อ่าโอ้ยโยนมาอีกแล้วเหรอคะคุณคุณพี่ คุณโอ้ยโอ้ยติดติดติดหนูช่วยหนู ปะเฮ้ย โอ้โหไอไอกับดักไอ กับดักพื้นมันทำฉันดูแย่อีกแล้วนะ หืมหืม หืม ดูก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งที่พื้นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นแต่ฉันเหยียบคืออะไร คืออะไร คืออะไรเอ่ย ใครจะมาอีกไหม โอ้ยโอ้ยแล้วรู้อยู่แล้วอะ รู้อยู่แล้วอะไมอา ลุงก็โผล่หน้าออกมาดิลุงจะกลัวอะไร ลุงจะแอบทำไมเนี่ยฮะ ลุงจะแอบทำไม ลุงก็โผล่หน้ามาให้หนูเห็นดิ นี่ โอ้ยโอ้ชิบเป่งแล้วไม่อย่าเห็นอย่าเห็น ทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้ย มันมันวิ่งวิ่ง เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดดิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะกดที่พื้นขอร้อง ไม่ได้จะกดที่พื้น จะกด finish Help Help Help.